เต้มงคลกิตติ์ตอบแล้วหลังชาวเน็ตถามโดนบังแจ็คหลอกเงินจริงไหมกลายเป็นที่ฮือฮาขึ้นมาหลังจากมีข่าวการแยกกันของสสเต้นายอัจฉริยะและแม่แตงโมล่าสุดทางด้านของเต้มงคลกิตติ์ก็ได้ไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊กขณะที่กำลังล่องเรือว่าเป็นอิสระจากทุกเรื่องแล้วโดยทางนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์เผยว่าโดนแม่เทตั้งแต่วันที่ 10 ที่ผ่านมาแล้วพร้อมฝากบอกนายอัจฉริยะให้ออกมาจากคดีและไปทำอย่างอื่นจะได้สบายใจล่าสุดเต้มงคลกิตติ์ก็โพสต์รูปภาพตนเองลงเฟซบุ๊กพร้อมกับระบุว่าสดชื่นงานนี้ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวถามว่าได้ข่าวว่าพี่เต้โดนบังแจ็คหลอกค่าอาหารเสริมไป 50,000 จริงไหมครับทางด้านสสเต้ก็ตอบกลับมาว่าใช่ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ